สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan ส่วนหลังเฮือนคือเก่าค่ะ อากาศดีดี อากาศดีแดดออกเลยค่ะ เพิ่งชมว่าแดดกำลังนะออกเพราะว่าก้อนเมฆคันมันไหลผ่านเลยเหี่ยไปซะค่ะจนพันก็โผล่ออกมาอีก ลมพัดเย็นๆเนาะค่ะเนาะสดชื่นขนาดเลยเด้อจ้ะเด้อมาค่ะ กับกาแฟถ้วยเก่าค่ะ กาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะบรรยากาศอันสบายๆอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะมาเด้อกาแฟอุ่นๆเนาะค่ะชื่นใจขนาด เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะมื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสก็เฮอมีแต่ความสุขนะค่ะเด้อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานำอันชีวิตค่ะ หน้าที่การงานก็เฮอสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะประสบความสำเร็จแม่นบ่ค่ะอืมเพื่อนบ้านย่างผ่านอากาศมื้อนี้ก็เป็นอากาศดีค่ะ เป็นอากาศดีนี่ก็คือลมพัดโชยๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็แดดออกพุดๆโผล่ๆแต่ว่ามีเมฆเมฆหลายค่ะมื้อนี้เมฆสีขาวๆหลาย แต่ว่าอุณหภูมิกำลังเหมาะค่ะกำลังสดชื่นขนาดเลย นั่งสบายๆลมพัดเย็นๆก็มีความสุขเนาะค่ะแดดก็ออกมาเป็นอ้าวเอาโผล่เข้าไปลุบเข้าไปอีกแล้วค่ะนำก้อนเมฆก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะคนก็ออกข้างนอกเยอะเลยค่ะ พาสัตว์เลี้ยงไปปล่อยพาเด็กเนาะค่ะเนาะพาลูกออกย่างว่างั้นเถอะกาแฟร้อนๆกาแฟหอมๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะมีแฮงชดชื่นใจขนาดเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็เอ้ยก็มีงานเอ็ดหลายอยู่ค่ะ แต่คิดว่าตอนบ่ายๆก็น่ะไปออกไปซื้อผลไม้อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตย่างไปค่ะย่างไปเอา ก็ต่างออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยังใส่ให้ฟังเลยค่ะ โอ้ยอากาศดีขนาดเด้อค่ะเด้อ คำพูดเหลืออากาศร้อนๆบ้านเฮาก็ เข้ามาเบิ่งอันเอ้ย Tutaphafan นั่งอยู่นำอันมองลม พัดเย็นๆอากาศดีเนาะค่ะเนาะ สดชื่นแดดออกอุ่นๆมีแฮงมีแฮงค่ะ แต่ละคนก็ เอ็ดสวนเนาะค่ะเนาะมันเป็นอากาศดีก็บ่ว่าเนาะเอ็ดสวน มาช่วงเหลือฝนตกก็ บ่มีผู้ออกมาว่างั้นเถอะ คำช่วงหน้าหนาวก็เอ็ดสวนเอ็ดเติมก็หมดไปเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็คำผู้เหลือว่างก็เอ็ดสวนแด่ตัดหั้นตัดนี้ว่างั้นเถอะอ้ายเบิ่งแดดออกค่ะ แดดออกมีความสุขขนาดเลย แดดอุ่นๆสดชื่นสดชื่นนะคะ มองเอ้ยนั่งนึกว่าเป็นกอไม้มันเลิศ แสงเลิศ ส่องออกมานิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะแต่ก็มีความสุขค่ะตามสไตล์เอ้ย Tutaphafan นะจ๊ะเด้อ คลิปพามากินกาแฟค่ะอัน คลิปง่ายๆสบายๆเนาะค่ะเนาะ ต่างได้คุยกันต่างได้เห็นกันนั่นคู่มือสินะคะได้ทักทายกันว่าเออเป็นซิเลอเนาะเนี่ย คำบ่อันอันนั้นก็บ่ได้เห็นกันแม่นบ่ค่ะอันนี้ก็มันเป็นมันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงค่ะ ได้ยัน กินกาแฟดื่มกาแฟนำกันแล้วพันสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะก็ ถึงแม้ว่าเฮาน่ะอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละทวีปแต่ว่า เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเทคโนโลยีมันไปไกลเนาะค่ะเนาะ ไม่มีอะไรที่ไกลเกินไปแม่นบ่ค่ะ เหมือนกับว่าอยู่เกอกันว่างั้นเถอะเห็นกันนอนเนาะเลยว่างั้นเถอะ สมัยก่อนพันมีแต่โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะท่านน่ะเว้าย้อนยุคไปค่ะโทรศัพท์มันเสียเงินหลายเด้อค่ะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้หันแม่นอยู่เฮาเสียแต่ว่าเฮาก็ จักนาเข้านำแอปนำ ไลน์ นำเติมมีหมดเนาะค่ะเนาะโปรแกรมที่ว่าเพิ่นเฮอใช้ฟรีนะคะแต่ว่าเฮาต้องดาวน์โหลดเพิ่นลงว่างั้นเถอะปะ ก็สะดวกสบายขึ้นค่ะ คนก็ทันสมัยขึ้นว่างั้นเถอะ บางคนก็ทันสมัยเกินค่ะ บางคนก็กำลังพอดี บางคนก็เพิ่งน่ะเริ่มเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ไปถูๆไปถูๆไถๆไปได้ เคยตุ๊กตานี่ค่ะเนาะนะว่าเอ้ยเล่นเอ้ยเอ้ยเล่นเก่งแต่บ่เด้อค่ะ เอ้ยก็อัดคลิปลงธรรมดาที่ว่าเอ้ยเคยถ่ายอาเว้าติดอ่างเด้อค่ะ เบิ่งแม่ เอ้ยก็อัดคลิปลงธรรมดาเนาะค่ะเนาะที่ว่าเอ้ยอันเคยเอ็ดมาเมื่อห้าปีที่แล้วว่างั้นเถอะไปเอ็ดแบบไหนก็คือแบบนั้นค่ะ คือเก่าคนคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ยไปเล่นแบบนั้นแบบนี้ก็มันก็ทำได้ค่ะ แต่ว่าเฮาพันบ่มัก เอ้ยว่าเอ้ยพันเอ้ยเล่นเป็นธรรมดาสิค่ะ คืออัดลงคลิปก็ธรรมดาไปเนาะค่ะเนาะก็ลางคนมันก็ใส่ดนตอกดนตรีก็ลางคนก็ไปซื้ออันนำมันที่มันขายเนาะค่ะเนาะที่มันทำเอ้ยก็เคยทำช่วงนึงค่ะ ช่วงปีแรกๆต่อมาเอ้ยก็เลยหยุดเอ้ยก็เลยบ่ได้ธรรมดาเลยค่ะเอ้ยอัดแบบพื้นๆเนี่ยค่ะไม่บ่มีตะเลออันอันนั้นบางครั้งก็อัดพื้นๆก็ถ้าเพื่อนบ้านเปิดเพลงดังๆก็โอ้บ่ได้อัดซ้ำเลยค่ะ ก็ต้องหยุดไปซื่อๆถ้าอัดไปลงไปก็มันไปใช้ลิขสิทธิ์ของอันเพิ่นเนาะค่ะเนาะของเพลงเพิ่นเฮาก็โดนอันแมปมาว่างั้นเถอะไปโดนคอมเมนต์มาก็บ่เอาค่ะเอ้ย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 ทำธรรมดาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ว่ามันเป็นคลิปประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะคลิปแต่ละมื้อคลิปพื้นๆสินะคะคลิปธรรมดาเลยนะคะบ่ได้มีแต่เลยว่าอันต้องไปกระโดดซ้ายกระโดดขวาบ่ค่ะ ถ้าว่าคนเข้ามาทักเอ้ยมาอันเบิ่งเอ้ยเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะก็มีแต่คำว่าขอบคุณนะคะเพราะว่ามันเป็นเพื่อนทางอันทางมือถือเนาะค่ะทางจอมือถือเนาะค่ะเนาะก็ว่ากันตรงๆเฮาก็มีแต่เฮ็ดสิ่งที่ดีๆเฮ็ดกันแม่นบ่ค่ะถ้าว่าเฮาชอบเฮาก็เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาว่าอันบ่ชอบเฮาก็เว้นไปแม่นบ่ค่ะแต่ส่วนมากก็ชอบแหละค่ะถึงได้เข้าไปทักถ้าว่าเพื่อนลางคนก็ว่าอ้ออีนายนี่บ่เบิ่งดอกจักเราเว้าเตอเพิ่นก็เลื่อนไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เอ้ยแฮ่งไสเฮาฟังค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้อีหลีคลิปที่เอ้ยทำเอ้ยบ่ได้ไปเสริมแต่งตะเลยเนาะค่ะเนาะลางเทื่อเอ้ยอยากเสริมหมวกเอ้ยก็เสริมเอ้ยอยากเสริมแว่นตาเอ้ยก็เสริมสินะคะเอ้ยบ่อยากเสริมเตอเอ้ยก็ธรรมชาติของเอ้ยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็มันก็แล้วแต่มื้อแต่ละเว้นของเฮาที่ว่าเฮาอยากเอ็ดแบบเหลือสิบ่ค่ะเพราะว่าการทำคลิปนี่ก็อยู่ที่ไอเดียของแต่ละคนแม่นบ่ค่ะทำดีหมดทุกคนค่ะเอ้ยก็ถ้ามีเวลาเอ้ยก็เข้าไปทักเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าบ่มีเฮาก็เว้นไปแม่นบ่ค่ะบางทีก็หึงๆก็จังจิ้มเข้าไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะก็แต่ว่าบ่ได้ลืมกันเด้อค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วมันก็โชว์ขึ้นว่างั้นเถอะ กาแฟเอ้ยก็หมดไปแล้วค่ะ นะถามเอ้ยว่าเอ้ยจะเว้าแต่เด้อเอ้ยตุ๊กตามื้อนี้หันก็ ลืมค่ะ โม้ไปโม้มาอันคนโม้นี่ลืมซ้ำจักเว้าแต่เลย แล้วเทียบไปเปิดฟังกัน แล้วเทียบบ่ได้ฟังกันฮอดอันนั้นนะคะลงไปแล้วลงไปเลยสิค่ะบัดแล้วมาเปิดฟังเอ้าคือเว้าสินี้แบบว่าเอ้าก็ย่ามันลงแล้วก็ลงเลยเนาะค่ะเนาะแล้วเทียบก็หัวตัวผู้เจ้าเด้อค่ะแล้วเทียบเว้าติดอ่างอะอื้ออะอะไปก็ ลิ้นมันพันกันเนาะค่ะเนาะความคิดไปก็นั้นคำเว้าว่างั้นเถอะปะ แต่ก็ฟังกันเบิ่งกันม่วนๆนะค่ะเด้ออันเฮอมีแต่ความสุขเพื่อนๆทุกคนก็ถ้ามาทักเอยก็เอยก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะ มีมื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานำชีวิตค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันดับแรกเนาะค่ะเนาะอันดับต่อไปก็ทำเองค่ะ อยากไปอยู่จุดเลยก็ทำเองเนาะค่ะเด้อแต่ว่าสุขภาพร่างกายนี้ ต้องมาอันดับแรกค่ะเพราะว่ามันสำคัญที่สุด แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ